ลายมือผู้ที่มีสัญลักษณ์รูปดาวหรือดอกพิกุลอยู่บนเนินเสา ส่งผลดีทางด้านความสำเร็จและการได้รับสิ่งดีๆในชีวิต ทางด้านการงานผู้ที่มีสัญลักษณ์นี้มักประสบความสำเร็จในสายงานที่ต้องใช้ความอดทนและความละเอียดอ่อน เช่น งานบริหาร การธุรกิจ และวิชาชีพที่ต้องอาศัยความชำนาญ ด้านการเงิน เป็นผู้ที่มีโอกาสมั่งคั่งและมีโชคลาภทางด้านการเงิน โดยเฉพาะการลงทุนที่รอบคอบ ส่วนในด้านความสัมพันธ์ ผู้ที่มีสัญลักษณ์นี้จะเป็นคนที่มีเสน่ห์และได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง มักมีเพื่อนฝูงและผู้สนับสนุนในชีวิต คนที่มีสัญลักษณ์รูปดาวบนเนินเสา ส่งผลให้เขาเป็นคนที่เจริญรุ่งเรืองหลังจากผ่านช่วงชีวิตที่ลำบาก อาจเริ่มต้นจากงานเล็กๆ แล้วค่อยๆเติบโตจนกลายเป็นผู้บริหารหรือเจ้าของธุรกิจได้ ข้อแนะนำนะคะ ควรตั้งเป้าหมายในชีวิตให้ชัดเจน เพราะโชคลาภของคุณจะมาจากความพยายามและการวางแผนที่ดี หรืออีกกรณีหนึ่งผู้ที่มีสัญลักษณ์รูปดาวบนเนินเสานะคะ จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจในชีวิต โอกาสแห่งความสำเร็จมักมาพร้อมกับความร่วมมือของผู้อื่น ข้อแนะนำก็คือหมั่นสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในด้านต่างๆ เพราะเครือข่ายที่แข็งแรงคือกุญแจแห่งความสำเร็จของคุณ ข้อแนะนำสำหรับผู้มีสัญลักษณ์รูปดาวหรือดอกพิกุลบนเนินเสา ควรพัฒนาศักยภาพของตนเอง เนินเสาเกี่ยวกับความพยายามและชะตากรรม ผู้มีสัญลักษณ์นี้ควรต้องต่อยอดความสามารถในสายงานที่ทำอยู่ ในด้านโชคลาภ สัญลักษณ์นี้เป็นตัวแทนของโชคลาภ ควรบริหารงานการเงินให้ดี และลงทุนในสิ่งที่มีความมั่นคง หมั่นเสริมพลังบวกด้วยการคิดดีทำดีและพัฒนาตนเอง ให้สอดคล้องกับโอกาสที่เข้ามาในชีวิต ผู้ที่มีสัญลักษณ์รูปดาวบนเนินเสา เป็นสัญญาณที่ดีทางด้านวิชาหัตถศาสตร์ สื่อถึงความสำเร็จในชีวิต และความมั่งคั่งที่มาจากความพยายามและโชคลาภ แต่ต้องไม่ลืมว่าความสำเร็จนั้นต้องมาจากการวางแผนและความมุ่งมั่น ขอให้ผู้มีสัญลักษณ์นี้ใช้ชีวิตอย่างตั้งใจ และเติมเต็มชีวิตด้วยความสุขและความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้า